สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ คลิปนี้ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ แต่ว่าหลังจาก live stream เมื่อวานก็ลองมานั่งอ่านดูนะครับ patch ล่าสุดแล้วก็ GM Note เรื่องของซีซั่นฤดูร้อนนะครับพบว่ามันมีเรื่องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาที่ไม่เหมือนกับซีซั่นที่แล้วแล้วมาอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้เพื่อมาสรุปนะครับว่าซีซั่นฤดูร้อนปี 64 เนี่ยมีอะไรต่างกับซีซั่นที่แล้วแล้วมาบ้างนะครับมันมีของใหม่เพิ่มมาอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันอย่างหนึ่งที่ใหม่มากๆก็คือไอเทมนี้ครับ เป็นของรางวัลบัตรผ่านซีซั่นเนาะ เมื่อตัวละครซีซั่นบรรลุเลเวล 61 จะได้รับหินดำแห่งคลื่นน้ำเกาะแข็งนะครับคำอธิบายมันบอกว่าเป็นไอเทมสำหรับเสริมประสิทธิภาพนะครับ เอาไว้เสริมประสิทธิภาพอุปกรณ์ทูบัลล่าที่ตัวละครซีซั่นเนี่ยสวมใส่จากระดับจัตวาให้เป็นระดับเบญจะได้ 100% เลยนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถเสริมประสิทธิภาพเครื่องประดับได้นั่นเอง ซึ่งหินดำแห่งคลื่นน้ำเกาะแข็งเนี่ยจะได้เป็นรางวัลจากบัตรผ่านซีซั่นเนี่ย1ชิ้นตอนเวล 61 เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าคุณบวกทูบัลล่าถึงจัตวาแล้วเนี่ยจะได้อย่างน้อยนะครับเบญจะ1ชิ้นแบบ 100% เลยใช้ไอเทมอันนี้บวกได้เลยนะครับต่อมาอันนี้จริงๆมันเหมือนของเดิมแต่ผมจะพูดซ้ำให้ฟังอีกรอบนะครับก็คือหอยสังสีคลื่นยักษ์นั่นเองอันนี้จะได้รับทั้งจากบัตรผ่านซีซั่นนะครับทั้งจากกล่องอัพเวลซีซั่นทีนี้เนี่ยถามว่ามันเอาไปทำอะไรได้นะครับเขาเอาไว้แลกของนั่นเองเก็บสะสมกันแต่ละซีซั่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันได้เท่ากันหรือเปล่าอย่างซีซั่นฤดูหนาวเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะได้อยู่ประมาณ74อันนะ สำหรับคนที่เติมบัตรผ่านภูตดำเนี่ยก็อาจจะได้เยอะกว่าคนที่ไม่เติมนะครับของต่างๆที่แลกได้เนี่ยก็มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะผมแนะนำว่าให้เลือกแลกตามของที่เราต้องการจะใช้ตามจุดประสงค์ของเรานะครับอย่างสมมติว่าใครชอบใช้หนังสือโอมูลในการกด buff อย่างเงี้ยก็แลกได้นะครับใช้30อันเนาะ20วันหรือว่าใครชอบกดพรคามาซิล20วันก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากอัพ tier สัตว์เลี้ยงฟรีนะครับก็เอานักเวทกอดฟรีก็ได้หรือใครยังไม่มีม้าขี่นะครับม้า tier 8อย่างเงี้ยก็เอาม้าขาวรุ่น8ก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากได้ไส้มามาโนดฟรีนะครับขี้เกียจทำเองหรือว่าไม่อยากซื้ออย่างเงี้ยมันหาซื้อแบบที่ยังไม่บวกก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็เอามาแลกก็ได้เหมือนกันนะครับพลังแห่งผู้ล่วงลับ30อันนะครับก็แลกเอาไปทำชุดเกราะดวงดาวได้เหมือนกันหรืออาวุธดวงดาวนะครับที่สำคัญที่มันแตกต่างออกไปจากซีซั่นที่แล้วแล้วมาคือสังเกตตรง40อันครับมันแลกเป็นวงเล็บซีซั่นใบแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสได้ด้วยนะครับแปลว่าในซีซั่นนี้คุณสามารถแลกเปลี่ยนของทูบัลล่าเป็นอุปกรณ์บอสเนี่ยได้มากกว่า1ชิ้นแล้วนั่นเองนะครับถ้าคุณเอาหอยสังสีคลื่นยักษ์เนี่ย40อันมาแลกเป็นใบแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสนะส่วน15อัน3อันข้างล่างเนี่ยก็เป็นใบแลกเปลี่ยนอาวุธแต่ละส่วนนะครับถ้าเป็น40อันก็จะแลกได้3ประเภทเลยเนาะทีนี้มาตรงเรื่องของรางวัลจบซีซั่นกันนิดนึงนะครับอย่างที่เขาทำมาในตารางเนี่ยจะเห็นว่าเขามีเรียงให้เลยว่าแต่ละซีซั่นที่ผ่านมาได้อะไรบ้างนะครับถ้าคุณจบซีซั่นเนี่ยเวลาจบแล้วมันจะสามารถเลือกรับรางวัลได้1อย่างด้วยกันทีนี้ถ้าคนที่เพิ่งเคยเล่นซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรกนะครับแปลว่าคุณยังไม่เคยรับรางวัลของซีซั่นที่แล้วแล้วมาเลยใช่ไหมคุณจะสามารถเลือกรับจากซีซั่นไหนก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าคุณอยากได้อะไร ส่วนของซีซั่นฤดูร้อนปีนี้เนี่ยตอนนี้นะครับยังไม่บอกว่าจะได้เป็นอะไรนะครับเขาบอกว่าจะเปิดเผยในการอัปเดต patch วันที่ 7 กรกฎาคมเนาะฉะนั้นก็รอดูกันนะครับมาส่วนต่อมาก็คือ quest หลักที่ปรับให้เรียบง่ายขึ้นครับหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันแล้วใน live stream เมื่อวานผมก็พูดไปแล้วนะครับว่ามันคือการ skip quest หลักนั่นเองนะครับคือคุณไม่จำเป็นต้องนั่งทำ quest หลักไล่ยาวไปทีละ quest 2 quest วิ่งม้าไปทั่วโลกนะครับคุณสามารถกด skip ได้เลยนะครับถ้าคุณรับ quest พิเศษอันนี้รับปุ๊บเนี่ยมันจะข้ามไปบาเลนเซียเลยในระหว่างทางเนี่ยคุณสามารถไปเก็บเลเวลด้วยตัวเองนะครับจะเวลเองจะฟาร์มเองหรือว่าจะไปดูดเวลแล้วแต่สะดวกเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับว่าการจะ skip quest ได้เนี่ยคุณจะต้องมีประวัติการทำ quest หลักเมเดียสำเร็จทั้งหมดหรือมีประวัติสำเร็จ quest สัตว์เลี้ยงแมวจูนายของบาเรตจาก NPC พระเจ้าบาเรตที่3นะครับซึ่งการ skip quest หลักเนี่ยนะครับจะอยู่เฉพาะในช่วงเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นฤดูร้อนเท่านั้นจะหายไปเมื่อหมดซีซั่นลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นตัวทั่วไปหลังจบซีซั่นนี้แล้วมันก็จะไม่มีการ skip quest แล้วคือต้องทำตาม quest หลักตามปกติเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ผ่านเงื่อนไขด้านบนนะครับเมื่อไปรับ quest การเติบโตพิเศษจุดเริ่มต้นของตระกูลดังจากอลูสตินที่หมู่บ้านเวเรียนะครับเราจะสามารถ skip quest ได้นั่นเองเงื่อนไขสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการรับไอ้ quest การเติบโตพิเศษหรือว่าการ skip quest ได้เนี่ยคือเราต้องยังไม่สำเร็จ quest หลักบาเลนอสเตรียมออกผจญภัยนะครับถ้าสำเร็จ quest นั้นไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถ skip quest ได้แล้วคือคุณต้องทำตาม line quest หลักไปเลยนะครับไล่ไปเรื่อยๆเนาะสำคัญเลยก็คือถ้าคุณอยากจะ skip quest นะครับตอนทำ quest มาถึง NPC อลูสตินในเวเรียเนี่ยต้องระวังดีๆนะครับอ่าน quest ดีๆอย่ากด R รัวๆนะต้องเลือก quest นิดนึงนะครับถ้าคุณอยากจะ skip quest ก็ให้เลือกเป็น quest การเติบโตพิเศษจุดเริ่มต้นของตระกูลดังเนาะเดี๋ยวผมจะเอารูปที่ผมไปคุยอลูสตินมาแปะให้ด้วยนะครับแต่ว่าพอดีว่าผมเลือกเป็นทำ quest หลักตามปกติไม่ได้กด skip นะฉะนั้นก็คงไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงทีนี้คุณอาจจะมีคำถามอยู่ค่อนข้างมากนะครับว่าการ skip quest แล้วอ้าวอย่างนี้ quest ที่มันแจกกระเป๋าฟรีจะได้หรือเปล่าล่ะแล้ว quest ที่เป็นแจกหินนารุอย่างเงี้ยจะได้หรือเปล่า quest ต่างๆนะครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับบัตรผ่านซีซั่นเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับมันอาจจะ bug หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเขามีบอกอะไรไปบ้างนะอย่างแรกเลยก็คือเวลาที่เรารับ quest การเติบโตพิเศษจุดเริ่มต้นของตระกูลดังมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มี quest เลยนะครับมันก็มี quest แต่ว่ามันแค่เป็น quest อีกแบบหนึ่งที่ให้เราเนี่ยเก็บเวลไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกับผู้ค้าซะมากกว่าคือไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปตีมอนตามที่มันบอกหรือว่าเก็บความรู้ตามที่มันบอกนะเขาก็มี list quest มาให้นะครับลองมาดูพร้อมกันเลยเริ่มแรกเนี่ยเรารับมาเสร็จจากอลูสตินใช่ไหมครับเราไปคุยและสนทนากับผู้ค้าแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ quest ต่อมาก็คือลองสนทนากับผู้ค้าก็เสร็จแล้วนะครับต่อมาก็คือสนทนากับผู้ค้าแล้วก็รับหนังสือตรง quest นี้เนี่ยเราจะได้บันทึกสารของผู้ค้ามานะครับซึ่งมันจะรับเป็น quest ต่อๆไปอีกนั่นเองส่วนอันอื่นก็จะเป็นกล่องอาวุธหลักนารุหมวกนารุเกราะนารุถุงมือแล้วก็รองเท้านารุนั่นเองเอามาใส่นะครับทีนี้มันก็จะเริ่มการทำบันทึกสารของผู้ค้านะครับบทที่ 1 เงื่อนไขสำเร็จ quest ง่ายมากคือเราบรรลุเวล จะด้วยวิธีการอะไรเขาไม่เกี่ยงครับเราไปเวลยังไงก็ได้นะจะดูดจะตีมอนได้หมดนะครับแล้วเราจะได้บันทึกสารของพุคาบทที่2มาแล้วก็ทำไล่ต่อไปเรื่อยๆเนาะทีนี้เนี่ยแต่ละบทมันจะได้หินดำนารุมาด้วยนะครับอาวุธเนี่ยจะได้น้อยกว่าเกราะป้องกันเนาะเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันมีแค่2ส่วนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวละครที่ยังเลเวลไม่ถึง56เนาะยังไม่มีอาวุธ awake นะนอกจากนั้นก็จะได้คัมภีร์สายหมอกแห่งวายุด้วยนะครับถ้าใครจำกันได้ก็คือคัมภีร์ที่เอาไว้เพิ่ม skill point นั่นเองบทที่2นะครับเวล30ก็มาส่งได้นะครับได้นู่นนี่นั่นบทที่3ไล่ไปไล่ไปนะครับจนถึงบทก่อนสุดท้ายนะครับบทที่10อันนี้จะให้บรรลุเลเวล58แล้วก็บทที่11อันนี้คือเราเนี่ยไปหาแล้วก็สนทนากับผู้ค้านะครับที่อยู่ในหมู่บ้านพอเราคุยเสร็จเท่านี้ก็จะหมดแล้วครับจบการ skip quest แล้วเนาะข้างบนเนี่ยเขาก็มีเขียนไว้นะครับว่ากรณีที่เราสำเร็จ quest จนถึงการเติบโตพิเศษบันทึกสารของผู้ค้าบทที่11ซึ่งเป็น quest บทสุดท้ายแล้วเนี่ยจะถือว่าได้รับคุณสมบัติเทียบเท่ากับการสำเร็จ quest หลักเมเดียและจะสามารถเริ่มดำเนิน quest หลักบาเลนเซียได้ทันทีนะครับนอกจากนี้ยังจะได้รับสิทธิ์ในการรับ quest ทั่วไปส่วนหนึ่งนะครับและ quest ขยายกระเป๋าแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแลกเปลี่ยนอุปกรณ์นารุระดับเบญจะนะครับให้เป็นอุปกรณ์ทูบาร่าระดับเอกจากเดิมเนี่ยคือมันต้องจบ quest เมเดียใช่ไหมครับแต่ถ้าเรา skip quest ปุ๊บอ้าวมันจะต้องทำยังไงล่ะเขาก็บอกว่าสามารถทำได้หลังสำเร็จ quest สนับสนุนพิเศษนะครับบันทึกสารของผู้ค้าบทที่11แล้วทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป๊ะสักทีเดียวนะครับเพราะว่าเขามีการแก้ไขปรับเปลี่ยนนิดนึงก็คือจากก่อนเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่าต้องบันทึกสารของผู้ค้าบทที่11เสร็จถึงจะแลกเป็นทูบัลล่าเอกได้ใช่ไหมครับหลังเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่าสำเร็จถึง quest บันทึกสารของผู้ค้าบทที่8ก็พอแล้วไม่ต้องถึง11หรอกนะครับซึ่งบทที่8คือเวลอะไรก็คือเวล56นั่นเองนะจะสามารถแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ผ่าน NPC ผู้ค้าได้นะครับหลังสำเร็จ quest ดังกล่าวแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะ skip quest ผมทำสรุปมาให้ว่าถ้าคุณ skip quest เนี่ยคุณจะได้หินนารุอาวุธนะครับทั้งหมด595เม็ดส่วนหินนารุเกราะเนี่ยจะได้ทั้งหมด 1,190 เม็ดนะครับมันจะน้อยกว่าการทำ quest หลักทั่วไปแน่นอนเนาะแต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะมีรหัสคูปองที่เขามอบให้เราด้วยนะครับเอาไปใช้กันได้เดี๋ยวผมแปะไว้ใน description ถ้าจะก๊อปวางกันนะ2021นะครับ Season is here คูปองเนี้ยจะได้หินดำนารุนะครับทั้งอาวุธแล้วก็เกราะป้องกันเนี่ยอย่างละ 1,000 เม็ดด้วยกันฉะนั้นใครที่ skip quest นะครับแนะนำว่าไปใช้โค้ดนี้เพิ่มจะได้หินเพิ่มนะเดี๋ยวไม่พอใช้นะครับตัวคูปองหินนารุเนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาการใช้งานถึง14 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับฉะนั้นใครยังไม่ได้ใช้รีบใช้นะครับถ้าคุณคิดจะ skip quest แนะนำเลยว่ารีบใช้แล้วก็รับมาก่อนนะแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของบัตรผ่านซีซั่นบัตรผ่านซีซั่นบางอันเนี่ยมันบอกว่าต้องสำเร็จ quest หลักใช่ปะล่ะมันอาจจะ bug หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่เป็นไรครับเขาเตรียมแก้มาให้แล้วเนาะตามนี้เลยนะครับลองมาดูกันเมื่อสำเร็จบันทึกสารของผู้ค้านะครับบทที่2ก็จะสามารถสำเร็จบัตรผ่านซีซั่นได้ตามนี้เลยนะครับ4อันด้วยกันถ้าบทที่3นะครับก็สำเร็จได้อีก4อันก็ไล่ไปเรื่อยๆเนาะจนสุดท้ายเนี่ยบทที่8นะครับก็สำเร็จอีก2อันนะโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่าเขาแก้มาให้หมดแล้วล่ะถ้าใครติดตรงไหนเนี่ยอาจจะต้องลองติดต่อ support ไปดูนะครับ การจะสำเร็จบัตรผ่านซีซั่นผ่านการทำบันทึกสารของพุคาได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราทำบันทึกสารของพุคาเสร็จแล้วบัตรผ่านซีซั่นมันจะติ๊กถูกให้เลยนะครับคือเราเนี่ยต้องทำบันทึกสารของพุคาแต่ละบทให้เสร็จก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องไปสนทนากับภูตดำก็คือกดภูตดำขึ้นมานะครับกด W สนทนาแล้วมันก็จะมีให้คุยจนสำเร็จบัตรผ่านซีซั่นประมาณนั้นนะจบเรื่องของการ skip quest ไปแล้วนะครับมาเรื่องของระบบโอนย้ายตัวละครซีซั่นกันต่ออันนี้เนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพูดเงื่อนไขให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันมันจะมีไอเทมนาฬิกาจับเวลาของพุคานะครับวิธีการรับก็คือเราไปทำ quest ซีซั่นนะครับนาฬิกาจับเวลาพิเศษของพุคาด้วยตัวละครเลเวล 25 ขึ้นไปนั่นเองทีนี้เนี่ยตอนนี้มันมี bug อยู่นะครับก็คือคุณต้องเลเวล 56 ขึ้นไป ถึงจะสำเร็จ quest นี้ได้นะครับเขาจะแก้ bug นี้ในวันที่ 7 กรกฎาคมเนาะมันก็จะกลับมาเป็นเวล 25 ขึ้นไปก็สามารถสำเร็จ quest นี้ได้นะครับถามว่ามันทำอะไรได้นะครับถ้าเอาพูดง่ายๆเลยแล้วกันก็คือมันจะย้ายเลเวลกับ skill point เนี่ยจากตัวละครหนึ่งไปอีกตัวละครได้แล้วสถานะการเป็นตัวละครซีซั่นเนี่ยก็จะถูกย้ายจากตัวละครหนึ่งไปอีกตัวละครหนึ่งด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราโอนนะครับประวัติ quest ที่ตัวละครแรกเราทำไว้เนี่ยมันจะไม่ได้ถูกโอนไปยังตัวละครที่เราโอนไปนะครับคือตัวละครที่เราโอนไปเนี่ยมันก็จะยังมี quest เดิมของมันอยู่ซึ่งตัวละครที่จะถูกโอนย้ายมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวละครที่เลเวลต่ำกว่า 25 นะครับส่วนตัวละครที่จะโอนเนี่ยก็ต้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเท่านั้นห้ามอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะแล้วก็ต้องถอดพวกอุปกรณ์ทูบาร่าให้หมดนะครับเพราะว่าเวลาเราโอนไปแล้วเนี่ยตัวเดิมเราจะกลายเป็นตัวไม่ใช่ตัวซีซั่นกลายเป็นตัวทั่วไปตัวซีซั่นเนี่ยจะกลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราโอนไปเนาะแล้วพอเราใช้งานไอเทมนาฬิกาจับเวลาของพุคาเนี่ยนะครับเราจะถูกย้ายไปยังหน้าต่างเลือกตัวละครพร้อมกับได้รับใบแลกเปลี่ยนอาวุธหลักอาวุธเสริมแล้วก็อาวุธปลุกพลังนะครับทูบัลล่าทั้ง3ชนิดเลยใช่ไหมเราจะสามารถแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ทูบัลล่านะครับเข้ามาในกระเป๋าของตัวละครที่ใช้ไอเทมดังกล่าวได้เลยนะครับก็คือแลกเป็นอาวุธที่ตรงกับอาชีพเลยนั่นเองส่วนผู้ชุดเกราะเราก็ไปเอาชุดเกราะทูบาร่าจากตัวเดิมเนาะมาใส่ได้นะครับทีนี้พูดแบบนี้เนี่ยอาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมลองพูดให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วกันสมมุติว่าผมมีตัวละครคอแซนะครับอยู่เลเวล61เป็นตัวละครซีซั่นนะซึ่งผมก็เล่นไปเล่นมารู้สึกว่า มันไม่ค่อยถูกใจนะครับอยากจะเอาตัวอื่นมาเล่นซีซั่นแทนได้ไหมผมก็เลยสร้างตัวนินจาขึ้นมานะครับตัวหนึ่งเลเวล1นะครับแล้วผมก็เอานาฬิกาจับเวลาของพุคาเนี่ยมากดใช้เนาะเลือกจากคอแซเนี่ยไปยังนินจานะครับทีนี้เนี่ยพอกดใช้ปุ๊บผมก็จะเด้งออกมาอย่างหน้าต่างเลือกตัวละครใช่ไหมนินจาของผมเนี่ยจากตัวละครทั่วไปตอนแรกมันจะกลายเป็นตัวละครซีซั่นนะครับส่วนคอแซเนี่ยจากตัวละครซีซั่นมันจะกลายเป็นตัวละครทั่วไปนะครับของต่างๆที่คอแซผมทำไว้เนี่ยผมจะต้องถอดออกทั้งหมดนะครับอาจจะไปใส่คลังหรือว่าอยู่ในช่องเก็บของก็แล้วแต่ทีนี้เนี่ยพอเปลี่ยนเสร็จแล้วปุ๊บตัวละครนินจาของผมเนี่ยจะได้รับสถานะซีซั่นมาได้รับเลเวลมาด้วยก็คือเลเวลจะกลายเป็น61เท่ากับคอแซ แล้วก็ได้ skill point มาด้วย สมมุติว่า Corsair ผมมี point อยู่ 1,000 ตัวละครนินจาผมก็จะได้ skill point มา 1,000 point ด้วยนะครับ นอกจากนั้นตัวละครนินจาผมก็จะได้รับใบแลกเปลี่ยนอาวุธหลักอาวุธเสริมแล้วก็อาวุธปลุกพลังทูบัลล่ามาด้วย พอกดใช้ปุ๊บเนี่ยก็จะได้อาวุธทูบัลล่าของอาชีพนินจามานะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างตามที่ผมได้อ่าน detail ที่เขาเขียนมานะ เวลาใช้จริงเนี่ยอาจจะมีแตกต่างไปจากนี้ อาจจะมี detail บางอย่างผิดไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วก็คือพื้นที่ล่าแบบปาร์ตี้นั่นเอง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาปรับเป็นพื้นที่ล่าแบบปาร์ตี้นะครับในซีซั่นฤดูร้อนนี้ก็มีอยู่ 3 โซนด้วยกันนะครับ ก็คือรังวารากรนะครับเป็นสมาชิกปาร์ตี้แนะนำเนี่ย3คน แล้วก็มีถ้ำบาซิลิสก็ 3 คนนะครับ แล้วก็กองทหารองครักษ์ชูสอันนี้ก็ 3 คนเหมือนกันนะครับแต่พื้นที่ทั้ง3เนี่ยเมื่อซีซั่นฤดูร้อนสิ้นสุดลงนะครับมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนก่อนเริ่มซีซั่นนั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะจบไว้ประมาณนี้แหละใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะพยายามตอบนะครับถ้าใครงงเรื่องรายละเอียดนะครับว่าการ skip quest เอ้ยมันมีตรงไหนที่มันติดอะไรหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเรื่องของการใช้นาฬิกาจับเวลาพุคานะครับมันใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามช่วยตอบหรือว่าออกความเห็นด้วยนะครับคือผมก็ยังไม่ได้ใช้เองผมก็พูดอะไรมากไม่ได้นะคงได้แค่เอาตามที่อ่านมานะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันครับผม แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ